ฝากหัวชีวิตชั่วคราว
สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนะบรรบาดด้านกีฬาฟุตบอลครับคลิปนี้มาจวดกันสักหน่อยครับจวดอีหยังครับอ่ะก็ตามโปรแกรมนะครับ กำหนดการจับสลากประกบคู่ฟุตบอล FA คัพรอบ <laughs> 8 ทีมสุดท้ายนะครับของเกาะอังกฤษประจำฤดูกาล 2021-2022 นะครับ ได้การประกบคู่เรียบร้อยนะครับก็ต้องบอกว่าแม่ ยังไงดี ถามว่าตื่นเช้ามานะครับเจอการประกบคู่แบบนี้ก็มีอาการ เนื้อเต้นเล็กน้อยนะครับมีอาการเลือดสูบฉีด เพิ่มเล็กน้อยเหมือนกัน <laughs> จะอารัมภบททำไม <coughs> ขออนุญาตไอนิดนึง ก็จริงๆก็อย่างที่พวกเราทราบนะครับโดยเฉพาะแฟนลิเวอร์พูลที่โอ้โหหมายมั่นปั้นมือในการที่จะ ลุ้นหรือว่าเชียร์นะครับให้ทีมรักของตนเองเนี่ยคว้าแชมป์ ในฤดูกาลนี้ 4 ถ้วยนะครับได้มาแล้ว 1 คือนาแอดหรือว่าคาราบาวครับ อีก 3 ถ้วยอยู่ในเส้นทางทั้งหมดนะครับ เอฟเอคัพตอนนี้เข้ารอบ 8 จับสลากประกบคู่ออกมาแล้วต้องบอกว่า ใช้คำว่าเบาสุด นะครับใช้คำว่าเบาสุด ในทั้ง4 คู่ 4 คู่ 8 ทีมนะครับเดี๋ยวไปดูว่าใครเจอใครบ้างหลายคนคงจะทราบแล้ว ส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็เดี๋ยวรอกลางสัปดาห์หน้าที่กำลังจะมาถึงนะครับลิเวอร์พูลจะเล่นที่แอนฟิลด์เจอกับอินเตอร์มิลานเกมแรกบุกไปตุนมาได้ก่อนจาก จูเซเป้เมซ่าบ้านของอินเตอร์นะครับ 2-0 ก็ถือว่ามีสกอร์นำอยู่ 2 ลูกแล้วนะครับแม้ว่าจะไม่ได้นับกฎ away goal ก็ตามนะครับส่วนในพรีเมียร์ลีก สัปดาห์นี้ก็ลุ้นนะครับลุ้นว่าช่องว่างระหว่างคะแนนที่ตามหลังซิตี้อยู่ตอนนี้ 6 แต้ม แล้วก็มีโปรแกรมในมือมากกว่า 1 นัดเนี่ยนะครับมันจะถูกลดช่องว่างเหลือ 3 คะแนนไหมนะครับถ้าเหลือ 3 ก็มีโอกาสที่สัปดาห์ต่อๆไปนะครับแฟนลิเวอร์พูลน่าจะได้ลุ้นมากขึ้น โปรแกรมนัดที่ลิเวอร์พูลตกค้างซึ่งเป็นโปรแกรมนัดที่ 28 ซึ่งจะมีจำนวนแข่งขันเท่ากับซิตี้เนี่ยคือวันที่ 16 นะครับ วันที่ 16เนี่ยลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเอมิเรตส์สเตเดียมของอาร์เซนอลนะครับเป็นเกมที่เลื่อนไปจากวันที่ลิเวอร์พูลชิงคาราบาวครับกับเชลซี ก็หวังว่าจะเก็บ 3 แต้มได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าวันนั้น ช่องว่างระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ จะเหลือเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวค่อยไปคุยกันอ่ะ ช่วงนี้อาจจะคุยบ่อยหน่อยเพราะว่าในช่วงเดือนธันวามกราผมแทบไม่ได้คุยเลยเรียกว่าไม่พูดถึงเรื่องการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเลยหรือแม้กระทั่งเรื่องของการลุ้นแชมป์4แชมป์เนี่ยไม่พูดถึงเลย แต่พอสถานการณ์มันเริ่มเข้ารอบลึกๆมาก็ต้องบอกว่าเอาสักหน่อยแล้วก็ต้องเอากันแบบทีๆนะใครเบื่อใครรำคาญก็ไม่ว่ากันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยแล้วกันเอา ไปดูกันเมื่อกี้เมียเดินผ่านหน้าสะดุดนะครับสะดุดรักด้วยเมียสะดุดรักเป็นไงครับไม่ธรรมดาครับ
ใช่หมันไส้
ประกบคู่เมื่อคืนนี้นะครับ เอเวอร์ตันเล่นเป็นคู่คืนวัน เมื่อคืนอ่ะคืนวันพฤหัสเช้ามืดวันศุกร์ใช่ไหมครับ ก็เปิดบ้านเอาชนะบอร์แฮมวูดไป 2-0 ดูจากฟอร์มนะครับเอเวอร์ตันถามว่าเจอทีมระดับดิวิชั่น 5 หรือเรียกว่าแทบจะนอกลีกของอังกฤษเลยเนี่ย ยังเอาชนะได้ด้วยสกอร์แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเอาช่างมันเถอะสกอร์ไม่ได้มากมายแต่มันก็เข้ารอบใช่ไหมครับ เอเวอร์ตันเนี่ยจะไปประกบคู่เจอกับคริสตัลพาเลซซึ่งเอเวอร์ตันจะออกไปเยือน นะครับคริสตัลพาเลซจะได้เล่นในบ้านนะครับ ต่อไปครับ มิดเดิลสโบรครับทีมที่เขี่ยทั้งแมนยูเขี่ยทั้งสเปอร์ตกรอบ จับสลากชนกับ เชลซีครับ เชลซีเนี่ยถือว่าปีที่แล้วก็เข้าชิงกับเลสเตอร์นะครับเข้าชิงกับเลสเตอร์แต่ไปแพ้นัดชิง ส่วนคาราบาวครับก็เพิ่งจะแพ้จุดโทษลิเวอร์พูลมาก็ถือว่า ได้ลุ้นแต่แน่นอนครับแฟนเชลซีอาจจะต้องเสียวเพราะว่าสิงห์แดงนะครับมิดเดิลสโบรเนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่เก่งอย่างเดียวนะครับอาจจะมีเฮงด้วยแล้วก็ที่สำคัญ เมื่อโมเมนตัมมันมาแบบนี้เนี่ยก็ประมาทไม่ได้นะครับและมิดเดิลสโบรก็เรียกว่าไปเยือนแมนยูก็ยันเสมอยิงจุดโทษชนะ นะครับ เจอกับสเปอร์แม้ว่าจะโดนสเปอร์บุกกดดันอยู่แทบตลอดทั้งเกมนะครับก็ยื้อไป120นาทีเหมือนกันก็เอาชนะได้นะครับ ส่วน แมนเชสเตอร์ซิตี้จากฝูงพรีเมียร์ลีกนะครับจะออกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน นี่คือ ต้องบอกว่าเป็นการจับสลากที่ผมเชื่อว่าแฟนแมนซิตี้มองได้2มุมนะครับ มุมหนึ่งก็คือว่าในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เซาท์แฮมป์ตัน ไม่แพ้แมนซิตี้เลยนะครับคือเสมอที่เอติฮัด 0-0 เสมอที่เซนต์แมรี่ 1-1 เป็นหนึ่งใน ไม่กี่ทีมที่แบ่งแต้มจากแมนซิตี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นการเจอกันในเกม FA ครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายของซิตี้แน่นอนนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่ แน่นอนครับเป็นการประกบคู่ที่ถูกใจเหล่าเดอะคอปทั่วโลกเสียเหลือเกินนะครับก็คือ Nottingham Forest กับ Huddersfield Town นะครับ Huddersfield Town เนี่ยNottingham Forest กับ Huddersfield เนี่ยจะเล่นกันในคืนวันจันทร์นะครับ คืนวันจันทร์เช้ามืดวันอังคาร ใครชนะ จะได้เล่นในบ้านเจอกับลิเวอร์พูล นะครับซึ่งก็ ดูชื่อชั้นแล้วนะครับ ถ้าจะให้เลือกก็คงจะต้องขอไปเลือกไปที่ Huddersfield Town นะครับเพราะว่าดูศักดินาแล้ว Forest น่าจะดูมั่นอกมั่นใจมากกว่าเพราะว่า Forest เองก็เขี่ยทีมจากพรีเมียร์ลีก มาทั้ง2รอบนะครับรอบก่อนหน้านั้นน่าจะชนะ เลสเตอร์มาใช่ไหมแล้วนัดล่าสุดนี่ก็เหมือนจะผ่าน คู่แข่งอย่าง ทีมในพรีเมียร์ลีกมาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ทั้ง2ทีมขออภัยครับ ทั้ง Forest แล้วก็ Huddersfield Town นะครับ ถ้าผ่านเข้ามา แล้วเจอลิเวอร์พูลมันก็คงจะไม่ใช่งานง่ายนะครับไม่ใช่งานง่ายฟอเรสต์นี่ผ่านอาร์เซนอลมาก่อนผ่านอาร์เซนอลมาแล้วก็ผ่านเลสเตอร์มา แล้วครั้งนี้ก็ยังได้เล่นในบ้านอีกนะครับ นะเดี๋ยวผมย้อนไปดูนะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยเล่นในบ้าน ชนะอาร์เซนอลมา 1-0 แล้วก็ได้เล่นในบ้านชนะเลสเตอร์มา 4-1 แล้วครั้งนี้ก็ได้เล่นในบ้านเจอฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์อีก เห็นไหมครับแล้วถ้าฟอเรสต์ผ่านฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ก็ได้เล่นในบ้าน เจอกับลิเวอร์พูลอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้เลือกได้ก็ขอเลือกเป็นฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์แล้วกันแต่ถ้าเลือกไม่ได้ก็เจอไปเลยครับ เจ้าป่านะครับถือว่าเป็นทีมดั้งเดิมทีมเก่าแก่ที่ก็น่าจะเป็นการเรียกเรตติ้งให้กับเอฟเอคัพได้ในระดับหนึ่งนะครับนี่คืออดีตแชมป์สโมสรยุโรป1สมัยนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะสมัยไบรอันคลับนะครับใครแฟนบอลรุ่นใหม่ถ้าจะปรามาสนอตติงแฮมฟอเรสต์นี่อาจจะต้องคิดใหม่นะครับ แล้วเอฟเอคัพนี่เป็นรายการแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อยู่แล้วเพราะนั้นรอบ8ทีมนะครับจะแข่งขันกันในวันที่19 19 20นะครับ19 20 มีนาคมนี้แหละนะครับแต่โปรแกรมขึ้นมาอาจจะเป็น10วันที่19 4ทุ่มแต่อาจจะแบ่งเป็น19 2คู่วันที่20 2คู่นะครับ สรุปให้อีกทีนะครับคริสตัลพาเลซเจอเอเวอร์ตันมิดเดิลสโบรเจอเชลซีเซาท์แฮมป์ตันเจอแมนซิตี้และนอตติงแฮมฟอเรสต์หรือฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับก็ใครชนะเจอกับลิเวอร์พูลนะครับนี่คือการประกบคู่เพราะนั้นเมื่อประกบคู่ออกมาแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนถ้าเราไม่ มองไปเป็นกลางนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนลิเวอร์พูลหรอกมองไปเป็นกลางก็ต้องคิดว่าลิเวอร์พูลก็น่าจะ เหยียดขาเข้าไปในรอบรองเนี่ยครึ่งหนึ่งแล้ว อย่างน้อยที่สุดก็เข้าไปถึงรอบรองเอาไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูว่า จะไปเจอใคร ตอนนี้เนี่ยทีมในพรีเมียร์ลีกเจอกันเองเนี่ย2คู่นะครับคือพาเลซกับเอเวอร์ตัน และเซาท์แฮมป์ตันเจอแมนซิตี้ถึงรอบรอง ก็จะต้องเหลือแค่ ทีมใดทีมหนึ่ง จาก4ทีมนี้ก็จะเหลือทีมพรีเมียร์ลีกลดน้อยถอยลงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้ผมเดานะครับถ้าให้ผมเดาผมมองว่าคริสตัลพาเลซ ดูเหนียวแน่นกว่าเอเวอร์ตัน นะครับดูเหนียวแน่นกว่าเอเวอร์ตันแต่ ถ้าหากเรามองแบบเรื่องของโชคชะตาเรื่องของวาสนา แฟรงค์แลมพาร์ดสมัยอยู่กับเชลซีก็มักจะ เป็นแชมป์รายการนี้นะครับมักจะได้เข้าชิงถ้วยเอฟเอคัพอยู่เรื่อยๆนะครับ ผิดกับคริสตัลพาเลซที่แทบจะไม่ได้เข้าชิงเลยไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนนะครับโดยเฉพาะ ยุคสมัยหลังๆมาเนี่ย10-20 ปีหลังเนี่ยแทบคือไม่มีเลยอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดคือคริสตัลพาเลซไม่ได้เข้าชิงเลยนะครับเพราะนั้น ถ้ามองมุมนี้ พาเลซก็อาจจะมีเรื่องของวาสนาที่เป็นรองเอเวอร์ตันแต่ถ้าดูผลงานในฤดูกาลนี้ผมมองว่าคริสตัลพาเลซมีโอกาสที่จะเบียดเอเวอร์ตันเข้ารอบรองได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนมิดเดิลสโบรกับเชลซีนะครับแน่นอนครับชื่อเสียงเชลซีเหนือกว่าเยอะแต่ถ้าดูจากรอบที่แล้วกว่าจะผ่านลูตันทาวน์ได้ก็เล่นเอาสายเรียกว่าเหนื่อยอ่ะเหนื่อยหนักเลยนะครับเพราะว่าโดนลูตันทาวน์นำ2ครั้ง2ครา ก่อนที่จะมายิงแซงชนะไป 3-2 เข้ารอบมาเจอกับมิดเดิลสโบรจอมล้มยักษ์ปีนี้อย่างแท้จริงนะครับนี่คือแจ็คประจำฤดูกาลนี้อย่างแท้จริงนะครับสิงห์แดงมิดเดิลสโบรก็ เชลซีมีโอกาสมากกว่าครับแต่ก็ถ้าจะมีคู่ไหนพลิกล็อก ก็คงจะเป็นคู่นี้แหละครับนะมีโอกาสพลิกล็อกเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยว ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็มาสถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกเชลซีก็ต้องพยายามทำคะแนนทิ้งห่างพวกอันดับ 4 อันดับ 5 ที่ตามหลังมาด้วยนะครับเพื่อลดช่องว่างระหว่างอันดับ 2 กับอันดับ 1 ของตนเองนะครับ เซาท์แฮมป์ตันกับแมนซิตี้นะครับแน่นอนครับชื่อเสียงตามหน้าสื่อไม่มีใครกล้าฟันธงให้แมนซิตี้ตกรอบแต่นี่คือ FA คัพและถ้าหากว่ามองใน พรีเมียร์ลีกที่เอเวอร์ตันเซาท์แฮมป์ตันเป็นทีมที่ยังไม่แพ้แมนซิตี้เลยในฤดูกาลนี้ก็ มีโอกาสที่จะเกิดเซอร์ไพรส์ได้เช่นเดียวกันนะครับรวมถึงคู่สุดท้ายนะครับถ้าหากว่านอตติงแฮมฟอเรสต์หลุดเข้ารอบ 8 มาเจอลิเวอร์พูลเนี่ยอันนี้ต้องบอกเลยว่างานช้างของหงแดงแน่นอนเพราะว่าฟอเรสต์เองอย่างที่ผมบอกนะครับค่อนข้างจะมีโชคในเรื่องของการจับสลาก ผ่านอาร์เซนอลมาในรอบก่อนนั้นผมไม่ทราบนะไม่ได้ไล่ย้อนดูเอาแค่ ตั้งแต่รอบ 3 มาเนี่ยนะครับผ่านอาร์เซนอลเล่นในบ้านตัวเองชนะมา 1-0 ผ่านเลสเตอร์แชมป์เก่าเล่นในบ้านตัวเองถล่มเจ้า จิ้งจอกสยามแชมป์เก่าไป 4-1 แบบไม่ไว้หน้าเลยนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวมาดูคืนวันจันทร์ว่าจะเป็นฟอเรสต์หรือฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ที่เข้ามาเจอกับลิเวอร์พูลนะครับแต่ไม่ว่าจะยังไงครับมองตามหน้าสื่อ ลิเวอร์พูลก็น่าจะเข้ารอบรองครับเพราะฉะนั้นถ้าเราฟันธงเอาแบบตามหน้าสื่อเลยนะครับก็เชื่อว่า รอบรองชนะเลิศนะครับก็จะมีคริสตัลพาเลซ เชลซีแมนซิตี้และลิเวอร์พูล <laughs> เอาแบบนี้เลยแล้วส่วนใครจะเจอใครเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอาจจะเป็น พอเข้าไปรอบรองแล้วอาจจะเป็นแมนซิตี้จับฉลากเจอคริสตัลพาเลซก็ได้นะครับแล้วลิเวอร์พูลก็เจอกับเชลซีอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรืออาจจะเป็นลิเวอร์พูลจับฉลากเจอพาเลซ แมนซิตี้จับฉลากเจอเชลซีเจอเชลซีนะครับแล้วก็คู่ชิงก็เป็นลิเวอร์พูลกับเชลซีแบบนี้ก็เป็นได้ นะครับนี่คือฟุตบอลเอฟเอคัพครับนะคุยกันแบบสนุกสนานแบบพวกเราชาวหงแดง ส่วน เดี๋ยวค่ำๆมืดๆนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปฟันธงใส่สกอร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สัปดาห์นี้กันนะครับว่าใครเจอใครบ้างแล้วทัศนะแบบบ้านๆของผมเนี่ยนะครับจะมี การใส่สกอร์เป็นอย่างไรนะครับแล้วก็รวมถึง คลิปคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับก็เดี๋ยวค่อยคุยกันในช่วงพรุ่งนี้แล้วกันเพราะว่ามันมีเรื่องราวที่จะคุยเยอะๆนะครับวันนี้ผมคุยเฉพาะเรื่องของการประกบคู่ FA คัพรอบ 8 ทีมนะครับเรียกว่า เทพีแห่งโชคมันเหมือนจะมาเข้าข้างลิเวอร์พูลเหมือนกันแล้วยิ่งถ้าสมมุติว่าผ่านเข้าไปรอบรอง แล้วลิเวอร์พูล ไปจับสลากชนผู้ชนะระหว่างพาเลซกับเอเวอร์ตันอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นงานเบานะครับแทนที่จะไปจับชนเชลซีชนแมนซิตี้ใช่ไหมครับก็อาจจะไปเจอผู้ชนะระหว่างพาเลซกับเอเวอร์ตันก็ได้แล้วก็ มันก็มีโอกาสที่จะเข้าชิงมากกว่าที่จะไปเจอเชลซีกับแมนซิตี้ถูกไหมล่ะครับแม้ว่าทุกทีมก็แข็งแกร่งหมดแหละนะครับอันนี้ด้วยความเคารพแต่ว่าเมื่อเราเชียร์ลิเวอร์พูลก็ส่งกำลังใจเชียร์ให้กันไปนะครับเอาละครับพูดสัพเพเหระวันนี้พูดถึงเรื่องของเทพีแห่งโชคอย่างเดียวเลยว่าเอ๊ะ ชักทะแม่งทะแม่งแล้วนะไอ้สี่แชมป์เนี่ยนะครับจากไอ้ที่ไม่ค่อยอยากจะหวังก็ชักจะขอหวังออกนอกหน้าสักหน่อยนะครับใครจะหมั่นไส้ใครจะหาว่าขี้โม้ขี้คุยก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ท่านเลยอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับทั้งทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทาง ช่อง YouTube เป็นหลักนะครับจะเจอกันประจำเลยที่ช่อง YouTube ส่วน Facebook ก็เพจ Facebook ก็จะลงเรื่อยๆนะครับอาจจะไม่ได้ลงทุกวันแต่ก็จะมีคลิปลงให้เรื่อยๆรวมถึงกลุ่มฟุตบอลคือชีวิต มิตรภาพนะครับก็ฝากไว้ด้วยเอาไป เข้าไปร่วมพูดคุยนะครับแชร์ข้อมูลแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ ลิเวอร์พูลเกี่ยวกับสโมสรทีมเชียร์ของเพื่อนๆได้ไม่ได้แยกแยะเฉพาะลิเวอร์พูลนะครับผมต้องการสื่อชื่อกลุ่มผมต้องการสื่อเห็นว่า พวกเราสามารถเอากีฬาฟุตบอลมาเป็นแรงผลักดันในการใช้ชีวิตได้นะครับผมก็เลยตั้งชื่อช่องชื่อกลุ่มว่าฟุตบอลคือชีวิตมิตรภาพนะครับก็ฝากไว้ด้วยทั้ง3ช่องทางในการพูดคุยกันแล้วเจอกันคลิปต่อๆไปครับกับพ่ออุ้ม Football Life ครับผมสวัสดีครับ